สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสัดีเพื่อนๆ Socialcam
บ สวัสดีชาวโซเชียลแคมทุกคนด้วยนะครับ
วันนี้ ร้องเพลง
วันนี้เราจะมาร้องเพลง ไม่พูดก็เข้าใจของใครนะ
ไม่รู้อะอะไรอะโต
ของ โตศักดิ์สิทธิ์
กับแพรว
กับแพรวนะครับ
<laughs> เราหายไปนานเท่าไหร่ละ2
แพรวครอบใจนะ
อาทิตย์
ไม่อะไรนะครับนี่ เป็นคลิปแรกที่ต้องจดเนื้อร้องกันสองคน
<laughs> อย่าไปโชว์สิ
ร้องไม่เป็น
เอายังจ๊ะ
ลองฟังกันเนาะ
ดูเนื้อ
ที่ตื่นมาทำเพลงเดิมซ้ำไปมาเพลงที่แต่งแต่ไม่จบสักที เธอมาช่วยเติมคำร้องลงไปในท่วงทำนอง จนเกิดเพลงนี้
ฟังเพลงรักมามากมายฟังใจความซึ้งเท่าไร ไม่รู้สึกเหมือนได้อยู่ใกล้เธอ รักที่เหมือนไกลสุดไกล ก็แค่เอื้อมมือไปได้ รออยู่เสมอ ไม่พูดอะไรก็เข้าใจ กันทุกคำไม่เคยต้องถามก็ตอบมาได้ตรงใจ ไม่ต้องเรียกร้องก็ได้รับ กับสิ่งที่ดีมากมาย เข้าใจเมื่อได้รักเธอ
หวานเกิน ฟ้าของฉันที่มืดมนพอมีเธอไม่มัวมน มันสว่างและทุกอย่าง สวยงาม เธอมาเป็นความสดใสเธอมาไล่เมฆก้อนใหญ่ ไปจากใจฉัน
รักที่ฉันเฝ้าตามหาเพราะมีเธอถึงรู้ว่าความเป็นจริงมันยิ่งกว่าฝันดี เพิ่งได้รู้ว่าข้างในใจคนเราเมื่อรักใคร รู้สึกอย่างนี้
ไม่พูดอะไรก็เข้าใจ กันทุกคำ
ไม่เคยต้องถามก็ตอบมาได้ตรงใจ
ไม่ต้องเรียกร้องก็ได้รับ
กับสิ่งที่ดีมากมาย
กับสิ่งที่ดีมากมา ย เข้าใจ
เข้าใจเมื่อได้รักเธอ
เมื่อได้รักเธอ
พอ เฮ้ยทำไมมันจะหวานขนาดนั้นน่ะ โอ้เหงื่อแตกเลย
อ่านไม่ออกไอเตี้ยโจทย์ดูดิ
ร้อน เฮ้ย ก็ อาทิตย์ที่แล้ว
แค่มันอยู่มันอะไร
พอเค้กป่วยเลยไม่ได้มาอัดอาทิตย์นี้ก็มาแหละเพิ่งดูหนังจบเมื่อกี้ ไปยัง
ไปแล้วโคดา
บายบา
บายบาย
ยเฮ้ย บ้า